ฮะ
เดี๋ยวนะ
เราไปทิ้งเหรอ รีบ
นะโชว์โชว์โชว์ปลาไอ้นี่เลยโอ้โห
เขาให้ปลาเหรอ
ทิ้งบ้านเขาเลย
ตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้ย มันรีบ เข้ามาแล้วไหม
แม่เปิดนะ
หนาวแล้ว
ไปไป
เนี่ยตัวเล็ก โลกว่า ตัวลูก อิ่มพอดี เอาตะไคร้ไปด้วยไอ้นี่ฉันก็ไปซื้ออะไรต้น
นกเอานี่ไปลูก เอานี่ไปให้ปลา
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
แม่จะนั่งข้างหลังนั่งทับฟางกลัวมันปลิว
ใคร
แม่จะนั่งทับฟางของตัวเองก็ขึ้น เอาวุธไปไหน
เดินไปไหนคะไม่รู้
มันค่ำแล้วเด้อ ไปล้างตัวหรือเปล่า